ได้เข้าพี่ติดงาน
นั่นไงพี่ไม่ได้เข้าประชุมไงพี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยคราวนี้
นะ
ส่งตัวอย่างเขียนโน้ตให้แล้วได้อ่านไหมคราวนี้ส่งในแชทกลุ่มละ
ไม่เห็น
สุดยอดจริงๆโอเคครับพี่ตามนั้นแหละพี่พี่ก็พี่เอาอย่างที่พี่สบายใจพี่ก็เอาเลย
ไม่มี ไม่มีเวลาอ่าน
มันก็นี่ขึ้นนิดหน่อยอ๋อพี่เล่นก่อนเลยก็ได้ครับผมอ๋อแสดงว่า
ไม่มีเวลา
น้องตังบอกว่าพี่เล่นก่อนเลยก็ได้ครับ โอเคครับตัง ว่างแล้วบอก น่าสมิงเขาเอาแฟนเขาไปยืน ตอนแรกมันว่างที่หนึ่งว่างเมื่อกี้แต่ผมเข้าเกมมาพอดีเลยตังโทรมาพอดี อ่ะมาครับผม supporter ขอคอตี้มาครับ supporter ขอคอตี้มา น้องไนท์ไปไหนละน้องไนท์น้องไนท์นะสวัสดีทีเจครับผมสวัสดีทีเจด้วยครับน้องไนท์อยู่ไหนวะ น้องไนท์มึนไปไหนละ น่าจะเข้าเกมหรือเปล่าหรือออฟไลน์ไป เทพอยู่ด่านเน็กเทอร่า ไนท์มึนอยู่ด่านเน็กเทอร่าอ๋อไปเล่นกับตี้ระวังรอยะอย่าลืมรีวิวดีพี่ชายนะ <laughs> ระหว่างรอไม่รีวิวใช่ปะแต่ไม่ได้รอแหละปะเดี๋ยวน้องตังบอกให้เล่นก่อนละ รอตี้เขาว่างเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับตี้เขา นานๆทีนานๆทีจะได้ไปเล่นนานๆทีจะได้ไปเล่นไป รีวิวไก่เอ้ยไม่ใช่รีวิวคนสวยเออใช่แล้วรีวิวคนสวยน้องอายคนสวยแบบสวยที่สุดในสามปัตตภีสามโลกนี้เลย แล้วสวัสดีทีเจครับผมนะสวัสดีครับ supporter ของตี้มาแล้วมาเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันคนดูก่อนเลย0159593ครับเลขห้อง110738617อุ้ยตอนนี้แบบฝนตกหนักมากคนดูฝนตกแบบหนักมากมาก หนักมากๆเลย สวัสดีครับ coming soon เปิดไมค์ได้ไหม ไมค์เบามากเลยไมค์โคตรเบา เอาไมค์แบบอยู่ตรงปากเลยอะฮะ
เราโหลพี่ดีไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ ชัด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 แจ๋วเลยครับนี่ เดี๋ยวรีวิวน้องอายกันก่อนดีกว่านะปลอมอ่ะลุงปลอมเหรอ เฮ้ยน้องอาย1,300เองไม่กล้าเปย์พี่เหรอวะพี่เองไม่กล้าเลี้ยงพี่เหรอวะ1,300เองนะเว้ยเองไม่กล้าเลี้ยงพี่เหรอ
ลาลา
738617นะครับผมนะน้องอายครับผมนะที่สนับสนุนดาวมา175ดาวตกครับผมชื่อในเกมวันอา
ตาแรกของวันนะพี่
อายนะฮะ UID ครับผม110738617 add เพื่อนได้เลยครับผมในเกมส่วนใครอยาก add เฟซตอนนี้อยู่หน้า stream แล้ว ตอนนี้ครับผมอยู่ rank Grand VI ติด top 100ครับผมนะฮะแต้ม 14,877 แต้มแล้วก็ CC rank แดง 1 ดาว สังเกตบอกว่าคุณนภัสนี่บา น
นะครับครับเธอดีเกินไป
นะสวัสดีคนมาซื้อครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีน้องนัทธิดาสวัสดีน้องปุ๊กปิ๊กครับอ๋อหมวย stream ได้แล้วเขาขึ้น stream ใหม่นะครับผมพี่กระจรบอกอ๋อ ถ้าของผมนี่ดับปุ๊บนี่บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงอ่ะรอไปเถอะ ถ้าไฟได้ดับแล้ว ยิ่งแบบถ้าไปดับช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะโอ้คุณไม่ต้องรอครับคุณหาวิธีการนอนของคุณเลยอ่ะ เช้านู่นแหละครับผมไฟเข้ามานะบึงกาฬก็ตกแต่ไฟไม่ดับนะดีแล้วของพี่ตอนนี้ตกหนักมาก แต่หมู่บ้านพี่ ไม่ได้โคตรบ่อยเลยไฟดับ เขามีเมียแล้วพี่กิมนะใครอะใครมีเมีย เขามีเมียผู้ใดวะ สาวเหรอสาวไหน สาวหรือผัวเดี๋ยวโดนเขกนะ ปกติเขาซื้อไอดีที่ไหนครับพี่แนะนำหน่อยครับขอบคุณครับเหมือนเคยเจอ เดี๋ยวแป๊บนึงเสียงมันดัง นะใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ได้เลย โอ้เกรียนแน่นอน100%
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อุ้ยเกาะสวรรค์ด้วย เกมนี้มีแต่ rank Grand ถ้าเจอเกาะสวรรค์นะครับผมจะเจอแต่ rank Grand เพราะว่า rank Grand จะเจอแต่เกาะสวรรค์ rank Grand อาจจะไม่ค่อยเจอด่านอื่น เจอแต่เกาะสวรรค์เลยเนี่ยเอ้ยเจอแต่ rank Grand เลยเนี่ยเกาะสวรรค์เนี่ย
เปิดตาแรกมาที่ผมบอกก่อน
ใช่ตาแรกก็สู้ๆครับผม บอกเลยว่าหนักหน่วงมากคืนนี้
หนักจริงไม่หนักหนักเลย
คนที่พี่รีวิวเมื่อกี้อ่ะเขามีผัวแล้วอ๋อ เว้ยเขาไม่ได้มีเมียเขามีผัวดิเขาเป็นผู้หญิง พี่ไอเขามีผัวแล้วไม่ add เลยนะครับผม ปกติเขาซื้อไอดีที่ไหนครับพี่แนะนำหน่อยครับขอบคุณครับ ไม่แนะนำ
ไปแล้วเกตเกตเกต
ไม่แนะนำครับผมนะเพราะว่าพี่ครับถ้าพี่แนะนำไปใช่ปะเผื่อโดนโกงมาน้องก็จะมาโทษพี่ไม่แนะนำครับ นะเหมือนเคยเจอ
ไม่มีตัวนะไม่มีคน
ที่ไหนอะ อ้าวล่าสุดกูเก็บของไม่ขึ้น
เอาเน็ต200
อ้าวล่าสุดเน็ตเด้งไป200อ้าว
เอาเจริญละ
ตึงไม่ตึง
ตรงนี้โต้ตอบได้
อันนี้น่าจะเป็นเพราะไอ้ในเกม
เน็ต200ได้ไงครับ
เพราะเกมครับผมเพราะเกม พี่ก็เป็นเหมือนกันเมื่อกี้ ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงฝนแม่ในตี้อ่ะ
ได้ยินครับ
โหตกหนักมากนะตอนนี้ฝนตกหนักมาก เกาะสวรรค์ตึงๆนะตึงแน่นอนครับทุกคนผมบอกแค่นั้นแหละถ้าทุกคนไปเล่นแล้วเจอเกาะสวรรค์บอกเลยว่าเกมนั้นมีแต่แกน นะครับผมลุงขายน้องๆหน่อยนะจะเอาผัว
ตรงนี้โต้ตอบได้
จะเอาผัวเพิ่มเหรอไอ ไม่อะอายแค่1,300อายยังเปย์พี่ไม่ได้เลยพี่แบบน้อยใจว่ะอายแบบน้อยใจว่ะ
ไปวงฟ้าไหม ผมเปิดวงฟ้าละ
น้อยใจว่ะ นะชัดแจ๋วเลยนะแบบเสียงฝนชัดแจ๋วเลยใช่ปะ
เอาหลังเข้ามาละ
ไม่เข้าครับผมไม่เข้าเจอตี้พวกตี้คอมพี่เกียจไปงัดกับเขาครับ
เข้า เออเรามาสองคนได้มั้ง ได้ปะ
มา รวมกัน จริง
เต็มตึงโอ้ยเสียงในเกมเสียงเนตี้ผมยังแทบไม่ได้ยินเลยวะ
ผมดูวงฟ้า หาอะไรก็บอกหนึ่งก่อนออก
เสียงฝนดังมากนะไอมีแฟนแล้วนะครับผมไอมีแฟนแล้ว
หาอะไรก่อนออก บอกหนึ่งก็ดี
ไอ
วงก็ได้
มันอยากได้เพิ่มไอมันอยากได้เพิ่ม ไอบอกว่าคนเดียวไม่เล้าใจใช่ไหมไอ
เดี๋ยวนะวงฟ้าไม่มีคนเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้วะ
แน่ใจเหรอเข้าไปลึกหรือยัง
วงฟ้าโล่ง โล่งเลย
ถ้าของเหลือเยอะก็จัดเลย
วงฟ้าโล่งนะพี่
เออจัดเลยจัดเลย เอาแล้วใครมาเปิดคลังวะเนี่ย
วงฟ้าโล่งวงฟ้าโล่งวงฟ้าโล่งมาได้นะ จะมาเอาของกันอ่ะวงฟ้าโล่งเลย
ทีมกราฟของบางครั้งครับทีมมาเปิดครั้ง
ของที่ ของ อยู่ครบนะอยู่ครบเลยด้วย
สังเกตเมื่อกี้เห็นอยู่อ๋อโอ้เห็นกันทั้ง stream อ่ะสังเกต นะสวัสดีคุณณัฐวุฒิครับสวัสดีคร
เดี๋ยวมาวงฟ้านะของอยู่ครบเลยั
บสวัสดีครับ นะทุกคนฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยนะครับผมนะเอาเกมตึงๆอย่างนี้ต้องเล่นเก็บเสียงวะ
ให้เราเก็บเสียงว่าผมเก็บไว้ให้ เก็บไว้เก็บไว้ให้
มีผัวไม่มีผลนี่ไงบอกแล้วบอกว่ามีผัวไม่มีผล
วงฟ้าไม่มีเด้อ
ใช่คนที่แสดง MV เจ้าบ่าวนอกเครื่องแบบไหมใครอ่ะ ในวันที่ฝนตกหนักบวกเล่นเกมเท่ากับฟังเสียงไม่รู้เรื่องคือตอนนี้ฟังเสียงเนตี้เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องนะ
นี่สไนสองกระบอกเลยใช่ไหม
เอาจริงๆพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยฟัง
แม็กล่างเอ๊ะเก็บแม็กล่างให้หลังก่อน
มันเป็นเสียงเบาๆอ่ะ
ต้องการ
เออมาแล้วเก่งว่า
หาหลังต้องการ
เก่ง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 มาแล้วเก่ง
เบอร์สี่มาสี่ part 5เบอร์สี่
ไหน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 
อ่า ข้างหลังอยู่
มา
เอ้ย
ดาวดาวดาวขวาขวามาขวามาขวามาบนช่อง
มีเหรียญป่ะน่ะ
มันมาลุมว่ะมันมา2-1เลยว่ะเมื่อกี้มันลุมว่ะ
ป้อมจะตายบนป้อมจะตายบนป้อมจะตาย ป้อมนะป้อมนะ เดี๋ยวช่วยฟ้าหลังมาเล่นวงฟ้าเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เลยผมจะได้เกิดละ
ยื้อเลยปะพอบนป้อมไม่น่ามีของเพราะ เห็นมัน
เก่งก็ถือคาตานะวิ่งดิเก่งวิ่งช้าได้อย่างนั้นนะ
เฮ้ยเพื่อน
สองคนเลยเอาเลยวงฟ้าวงฟ้าวงฟ้าเล่นได้นะวงฟ้าได้นะ
ห้องไอฝนไม่ตกมาได้นะ พี่ไอมีผัวสัก100ไปเลย
ที่เกิดไหนกันอ่ะ
โอ้โหเกิดไกลเกินสุ่มแรนดอมเกิด
โอ้โหเกิดไกลเนาะ
มันแรนดอมเกิดอ่ะ นะ
บนป้อมไทยอ่ะ
แข็งคือเก่า
ยัง
พี่บอสไงพี่จิมนะพี่บอสอ๋อพี่บอส
ศูนย์ใช่ไหม